อันยองสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EarthZah ST นะครับวันนี้ก็อยู่กันในคู่มือนะครับในการไกด์รีโลเกม Wuthering Waves นะครับก็ตัวเกมนะครับใกล้จะเปิดแล้วนะครับ เรามาดูแนวทางในการรีโลกันนะครับผม ซึ่งในการรีโลเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าเกมนี้ไม่มีเกรดนะครับไม่มีบัญชีเกรดต้องใช้ Gmail นะครับในการรีเท่านั้นนะครับถ้าเกิด Gmail แรกไม่ได้ก็ต้องใช้ Gmail ต่อไปอะไรประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นนะครับเพื่อนๆก็จำเป็นที่จะต้องมี Gmail ไก่ นะครับไว้ได้หลายอีเมลนะครับสำหรับคนที่จะ รีโลนะครับเกมนี้นั่นเองนะครับซึ่งก็อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจาก p r i v a t นั่นเองนะครับผมซึ่งเราจะใช้เวลาเนี่ยนะครับในการรีโลอยู่ที่ประมาณ 35-45 นาทีนะครับในบทของการช่วยสอนนะครับถึงจะปลดในเรื่องของตู้ กาชานั่นเองหรือว่าเขาเรียกว่า convene นะครับ ซึ่งก็อัตรา rate เนี่ยนะครับ5ดาวจะอยู่ที่ 0.8% ต่อครั้งนะครับก็ถ้าหมุน 10 ครั้งก็อยู่ที่ประมาณ 8% นะครับก็ไม่ได้แย่นะครับผม ดังนั้นนะครับผมในการที่เราเล่นนะครับหมวดฝึกสอนเนี่ยแต่ตัวละครนะครับมีแต่ตัวละครให้เราเริ่มต้นเนี่ย3ตัวนะครับ3ตัวนี้นะครับก็จะเป็นยังอย่างนะครับธาตุลมนะครับซีเซียธาตุไฟแล้วก็ไปจื่อนะครับธาตุน้ำแข็ง อันนี้จะเป็น3ตัวละครแรกนะครับที่แจกมานะครับใน ส่วนของการฝึกสอนนะครับส่วน2ตัวสุดท้ายที่แจกเนี่ยนะครับ ชานหวาเนี่ยนะครับซานหวาจะแจกใน login น่าจะเป็นวันที่5นะครับแล้วก็ตัวของหยวนวูนะครับก็ตัวนี้จะได้จากการเคลียร์หอนะครับผมจากกิจกรรมนั่นเองเนาะ มาพูดถึงการเปิดกาชานะครับเมื่อปลดล็อก ตู้ให้เราเปิดแล้วนะครับเราก็ จะไปรับนะครับในส่วนของเจ้าตัวลูกแก้วสีเหลือง 20 อันนะครับจากจดหมายซึ่งเราได้จากการลงทะเบียนล่วงหน้าไว้นั่นเองนะเราจะใช้เจ้าตัวเนี้ยนะครับมันสามารถเปิดในตู้ถาวรได้อย่างเดียวนะครับก็จะเป็นตู้ถาวรของอาวุธกับตู้ถาวรของตัวละครรวมถึง ตู้ลดราคา 20% นั่นเองนะครับผม ซึ่งในขั้นตอนในการที่เราจะเปิดเนี่ยเขาแนะนำไว้ดังนี้นะครับทุกคนก็คือเราจะใช้ 20 โลเนี่ย นะครับที่ได้จากลงทะเบียนเปิดตู้ถาวรนะครับ ให้ได้ตัวละคร1ตัวนะครับภายใน 20 โลนะครับแล้วก็อีก1ตัวละครนะครับผม เราจะ ไปเอาจากตู้ลด 20% โดยที่เราจะ หาเจ้าตัวของลูกแก้วสีเหลืองเนี่ยจากกิจกรรมต่างๆภายในเกมนะครับกิจกรรมที่เราเล่นเรื่อยๆนะครับไปเปิดในตู้ถาวรที่ลดราคา 20% ที่มันจะการันตีนะครับได้ตัวละคร5ดาวแน่นอนภายใน 50% นะในภายใน 50 ครั้งนะครับอีกหนึ่งตัว ก็แสดงว่าเนี่ยนะครับเราจะได้ตัวละคร5ดาวเนี่ย2ตัวนั่นเองนะครับในการ reroll นะ แล้วก็นะครับเขาไม่แนะนำให้เราใช้สกุลเงินของเกมเนี่ยเปิดตู้ถาวรนะเขาให้แนะนำให้เราไป ใช้สกุลเงินเนี่ยกับตู้ rate up หรือว่าตู้กิจกรรมนั่นเองนะครับจะดีกว่านะ ส่วนตู้ ส่วนตัวละครนะครับในตู้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ5ตัวนะครับในตู้ถาวรนะ ก็ต้องดูอีกนะทุกคนว่า20 ครั้งแรกเนี่ยตู้ถาวรถ้าได้มาเนี่ยเราจะชอบกันหรือเปล่านะครับบางคนอาจจะ ได้ตัวไม่ตรงใจก็อาจจะต้อง reroll นะครับใช้อีเมลอื่นนะครับแต่ถ้าเกิดใครอ่ะได้5ดาวสักตัวแล้วก็ไปเอา50ครั้งไอ้ตู้ลดราคาอีกตัวหนึ่งได้ตัวไหนก็เล่นได้ก็ สบายนะครับถ้าไม่ได้คิดมากอะไรมากมายนะครับเพราะว่า ก็ต้องไปดึงเราต้อง ทำกิจกรรมต่างๆไปดึงตู้ของ rate up อีกใช่ไหมล่ะก็จะเป็นเจ้าตัวมังกรเนาะนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวสายฟ้าเนาะถ้าเกิดตาม โคเบต้านะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับขั้นตอนในการ reroll นะครับผมก็ต้องบอกว่า45นาทีนี้ก็ ใช้เวลาค่อนข้างเยอะ เยอะเหมือนกันนะครับในการสุ่ม กาชาหรือว่าในการ reroll นะครับก็เพื่อนๆก็เตรียมอีเมลไว้หลายๆอันนะครับผมสำหรับในการ reroll เนาะ นะครับถ้าเกิดใครอยากเริ่มต้น ด้วยตัวละคร5ดาว2ตัวนะครับก็ต้องมี อีเมลเยอะแล้วก็อย่าลืมนะครับไปเล่นกิจกรรมอีเวนต์ด้วยนะครับเพื่อที่จะ เราสามารถเลือก Echo ได้1ตัวนะครับมาใน ID ของเราด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนโอเคครับก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับไกด์ในการ reroll นะครับก็ขอบคุณเว็บไพเวนอีกเช่นเคยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ